สวัสดีครับผมนายณัฐพร เชนรัตน์นักศึกษา 674189004 วันนี้ผมจะมาจำลองสถานการณ์นะครับ โดยเกิดการบาดเจ็บที่นิ้วโป้งด้านขวานะครับ เลือดไหลจำนวนมากครับ โดยเหตุการณ์จำลองนะครับก็คือมีนักศึกษาคนหนึ่งครับ นั่งทำงานตัดกระดาษ แล้วกรรไกรนะครับ ตัดโดนนิ้วโป้งด้านขวามือตัวเองเลือดไหลจำนวนมากครับ ไปดูเลยครับ โอ้ย โดนอะไรครับ
พอดีตัดกระดาษแล้ว
ตัดโดนมือครับเลือดไหลออกเยอะครับเดี๋ยวผมปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้นะครับ ขั้นตอนการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับ เกิดการบาดเจ็บที่นิ้วโป้งด้านขวามือนะครับ เลือดไหลจำนวนมากนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้ผู้บาดเจ็บทำความสะอาดแผลด้วยน้ำเปล่าให้เรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นการพับผ้าสามเหลี่ยมนะครับ พับในลักษณะอย่างนี้นะครับ และขั้นตอนต่อไป ให้นำยอดสามเหลี่ยม ลงมาที่ฐานนะครับ จากนั้นยกและนำมือของผู้บาดเจ็บนะครับ มาวางไว้นะครับ และทำการไขว้นะครับ และจากนั้นให้พลิก มือนะครับ และทำการมัดให้แน่นมากที่สุดนะครับ เงื่อนพิรอดนะครับ ให้แน่นๆเลยครับ จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ